มีเพื่อนในเฟซทักมาว่า สมัยนี้ผู้สวดมนต์หลายท่านไม่ทราบความหมายของภาษาบาลี ทำให้ความซาบซึ้งในรสพระธรรมไม่มี อาจทำได้แต่เพียงทำจิตใจให้สงบนิ่งเมื่อได้สวดมนต์ แต่เมื่อได้ทราบถึงคำแปลแล้ว จะได้ทราบสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ สำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สะกิดใจให้ข้าพเจ้าได้คิดไตร่ตรองความเป็นไปของธรรมชาติ ว่ามันเป็นอย่างนี้ เมื่อไม่มีอะไรมากระทบจิต ก็ไม่ฟูมฟายแล้ว เพราะมันเป็นอย่างนี้ของมันนี่เอง บทนี้กล่าวไว้ว่า มะยันตังธัมมัง สุตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุขา แม้ความโศกเศร้า ความรำไร รำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนะละภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อ อุปทานขันธ์ห้าทั้งห้า มีตัวทุกข์ ไสยาทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือรูป เวทนูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้ อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ทะระมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ อนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว โดยการเกิด โดยการแก่ และความตาย โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย เป็นผู้ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น เป็นสรณะถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติกำลัง ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ สาธุในพระธรรมเจ้าค่ะ